ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่อง Speak Spark Present for Future วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในบทเรียนที่มีชื่อว่าใส่ลูกเล่นให้คลิปน่าดูด้วย Transition และ Animation บน Canva ง่ายมากสำหรับใครนะที่เข้ามาในคลิปนี้แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Speak Spark ด้วยนะ คุณ วิดีโอของคุณค่ะจะดูน่าสนใจหรือไม่อยู่ที่ว่าคุณค่ะทำให้วิดีโอนั้นมีการเคลื่อนไหวที่ถูกจังหวะหรือเปล่า คุณค่ะรู้จักวิธีการใส่ Transition และ Animation อย่างถูกจังหวะจะทำให้วิดีโอของคุณมีความน่าสนใจมากขึ้น แม้ว่าคุณนะคะไม่ได้เป็น professional ด้านการตัดต่อวิดีโอ หรือไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อน เพียงคุณดูวิดีโอในวันนี้ คุณก็สามารถใส่ Transition และ Animation ทำให้วิดีโอของคุณดูน่าสนใจได้มากขึ้นแล้ว วิธีการทำอย่างไรไปดูกัน step แรกนะคะให้คุณค่ะมาที่ www.canva.com ก่อนสำหรับใครนะคะที่คุณมี Account อยู่แล้วค่ะ คุณสามารถกดล็อกอินเข้าไปได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่มี Account ให้คุณไปลงทะเบียนค่ะแล้วจากนั้นให้คุณล็อกอินเข้ามา เมื่อคุณนะคะมาอยู่ในหน้าแรกดังกล่าวแล้วค่ะ สิ่งที่จะทำต่อไปนะคะคือให้คุณค่ะหาไอคอนนี้นะที่อยู่ในแถบตรงกลางหน้าจอนี้ นั่นคือหาไอคอนวิดีโอเจอแล้วนะให้คุณกดเข้าไปเลยตรงวิดีโอตรงนี้ หลังจากนั้นค่ะให้คุณนะคะไปเลือกนะคะว่าคุณต้องการให้วิดีโอของคุณมีขนาดเท่าไหร่ ยกตัวอย่างนะคะเช่นพิมพ์ค่ะจะใส่เป็นวิดีโอเป็นรูปแบบ landscape นะคะ1920คูณ1080 พิกเซลนะคะ ตรงนี้พิมพ์ก็จะคลิกเข้าไปเลย เมื่อได้หน้าจอ เป็นวิดีโอมาแล้วเรียบร้อยนะคะ step แรกค่ะ พิมพ์อยากให้คุณนะคะไปหาวิดีโอนะคะที่เป็นวิดีโอตัวอย่างมาก่อน ยกตัวอย่างนะคะเช่นคุณค่ะมาหาวิดีโอที่ตรงนี้ได้เลย ให้คุณนะคะกดไปที่ element ตรงนี้ค่ะ แล้วให้คุณนะคะ search ช่องที่ search element ตรงนี้นะคะโดยให้คุณเลือกไปที่ปุ่มนี้นั่นคือวิดีโอ เมื่อคุณกดไปที่วิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณค่ะพิมพ์ keyword ของวิดีโอที่คุณต้องการสร้างเป็นตัวอย่างในวันนี้ เลือกที่ ยกตัวอย่างนะเช่นพิมพ์ค่ะจะสร้างวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่อง public speaking แล้วกันก็พิมพ์ไปค่ะว่า public นะ speaking นะคะ จากนั้นค่ะคุณก็เลือกวิดีโอขึ้นมาได้ ยกตัวอย่างนะคะพิมพ์จะเลือกวิดีโอดังกล่าวเนาะที่น่าสนใจนะคะ เป็นรูปของผู้หญิงนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นวิทยากรนะคะ ยืนบรรยายอยู่เป็นวิดีโอแรก มาค่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะเพิ่มวิดีโอถัดไปนะคะ คือให้คุณมากดที่ปุ่มตรงนี้เลย ปุ่ม add page นะคะ ที่แถบเครื่องมือด้านล่างตรงนี้ แล้วคุณค่ะก็สามารถที่จะเลือกวิดีโอถัดไปได้ ยกตัวอย่างนะคะพิมพ์จะเปลี่ยนมุมมองมากละกันเลือกเป็นการบรรยายนะคะ ที่เป็นกลุ่มย่อยที่เป็น focus group ขึ้นมา ตรงนี้พิมพ์ก็จะเลือกไว้ในเพจที่ 2 ต่อมายังไม่พออีกเพจที่3นะพิมพ์จะสร้างทั้งหมด2 Element นะคะที่อยู่ในวิดีโอตรงนี้พิมพ์ก็จะเลือก Add Page นะคะแล้วพิมพ์ก็จะไปเลือกวิดีโอนะคะที่มี resource อยู่แล้วตรงนี้ขึ้นมาอีก 1 วิดีโอเป็นวิดีโอที่ 3 นั่นเอง ตอนนี้นะคะคุณมีวิดีโอนะคะอยู่ในมือคุณแล้วถึง 3 วิดีโอด้วยกัน วิธีการนะคะพิมพ์จะบอกคุณถึงการใส่ Transition ก่อน Transition นะคะคือการที่คุณค่ะใส่ลูกเล่นโดยการเปลี่ยนฉากระหว่างเพจ 1 และเพจ 2 และใส่ Transition ลูกเล่นในการเปลี่ยนฉากระหว่างเพจที่ 2 และเพจที่ 2 ตรงนี้นะคะพิมพ์ค่ะก็จะมาคลิกที่ตรงนี้เลยนำเมาส์นะคะไปวางที่ระหว่างวิดีโอที่ 1 กับวิดีโอที่ 2 นะ แล้วพิมพ์จะมากดปุ่มนี้นะคะนั่นคือปุ่ม Add Transition เมื่อ Add Transition ตรงนี้ที่อยู่ระหว่างวิดีโอที่ 1 วิดีโอที่ 2 ปรากฏแล้วให้คุณคลิกเข้าไปเลย จากนั้นคุณจะสามารถเลือกได้ค่ะว่าคุณอยากที่จะเลือก Transition คือการเปลี่ยนผ่านวิดีโอในรูปแบบไหน ตรงนี้นะคะคุณสามารถที่จะนำเมาส์นะคะไปวางที่ Transition รูปแบบต่างๆได้ แล้วเจ้าตัว Canva นะคะจะขึ้นตัวอย่างมาว่า Transition ดังกล่าวค่ะ ถ้าคุณเลือกแล้วจะปรากฏหน้าตาเป็นอย่างไรในระหว่างที่คุณเปลี่ยนฉาก ยกตัวอย่างนะคะพิมพ์เลือกแบบ Match and Move ละกัน ตรงนี้พิมพ์ก็จะคลิกเข้าไปนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณจะเห็นได้ว่าเจ้า Transition ตรงนี้ได้ปรากฏอยู่ระหว่างวิดีโอที่ 1 และวิดีโอที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อระหว่างวิดีโอที่ 2 และวิดีโอที่ 3ค่ะคุณก็ใส่ Transition นะคะ ตรงนี้คุณคลิกเข้าไปในที่เดิมเลยกึ่งกลางระหว่างวิดีโอที่ 2 และที่ 3 นี้นะคุณเลือกดูว่าคุณชอบ Transition รูปแบบไหนอ่ะอันนี้พิมพ์จะเลือกเป็นแบบสไลด์นะคะ ตรงนี้คุณกดเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ Transition ครบถ้วนทั้งจุดเปลี่ยนผ่านทั้ง 2 ช่วงแล้ว ต่อมา การใส่ Animation ทำอย่างไร การใส่ Animation นะหรือการใส่ลูกเล่นที่เป็นการเคลื่อนไหว วิธีการนะคะพิมพ์จะกดไปที่วิดีโอที่ 1 ก่อน ใส่ Animation ตรงนี้ค่ะ ให้คุณนะคะกดไปที่วิดีโอที่ 1ปุ๊บคุณจะเห็นแถบเครื่องมือนะคะปรากฏขึ้นมาอยู่แถบเครื่องมือด้านบนตรงนี้เป็น Animate ตรงนี้นะคะให้คุณค่ะคลิกเข้าไปเลย จะปรากฏนะคะเป็นรูปแบบ ตรงนี้ถ้าหากคุณนำเมาส์ไปวาง ตรงนี้ค่ะเขา Canva ก็จะแสดงให้เห็นว่าเจ้า Animate ตรงนี้ถ้าคุณกดและใส่ไปในวิดีโอจะมีลูกเล่นในลักษณะไหน ยกตัวอย่างนะคะพิมพ์อาจจะเลือกแบบ fun ตรงนี้ก็ได้ค่ะ พิมพ์ก็จะใส่เป็น Animation สำหรับวิดีโอที่ 1 ต่อมาวิดีโอที่2นะคะพิมพ์ต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นบ้าง พิมพ์ก็จะใช้วิธีการเดิมคือนำเมาส์นะคะไปคลิกไว้ในวิดีโอที่2 Animate นะคะ เป็น pan ตรงนี้ก็ได้นะคะพิมพ์เลือกเป็นแบบ pan ของวิดีโอที่2เนาะต่อมาวิดีโอที่3ทำแบบเดียวกันเลยคือคลิกเข้าไป นะคะ ไปที่ Animate นะ สามารถลองดูได้นะคะว่าคุณชอบในรูปแบบไหนนะนี่เป็นแบบชิลแล้วกันนะคะเรียบร้อยแล้วทีนี้ให้คุณลองเปรียบเทียบดูนะคะระหว่างเมื่อสักครู่ วิดีโอที่ไม่มีการใส่ Transition นะคะแล้วไม่มีการใส่ Animation ด้วย เปรียบเทียบกันกับวิดีโอที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีการใส่ Transition และ Animation ดูว่าแบบไหนน่าสนใจกว่ากันนะคะคุณสามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะคะนั่นคือคุณมาคลิกที่ปุ่ม Preview ตรงนี้นะคะที่เป็นเครื่องหมาย ชี้ออกนะชี้บนชี้ล่างแบบเฉียงๆตรงนี้ที่ปุ่มขวามือตรงนี้นะคะคุณคลิกพิมพ์ได้ แล้วคุณก็ปล่อยให้วิดีโอเล่นไป คุณจะเห็นได้เลยนะคะว่าจากวิดีโอที่อาจจะไม่มีการเคลื่อนไหวมากนักนะคะจะดูนิ่งๆไปนิดหนึ่งนะคะถ้าคุณใส่ Transition กับใส่ Animation ไปแล้ววิดีโอของคุณค่ะจะดูน่าสนใจขึ้นมาแบบทันตาเห็นเลย แล้ววิธีการนะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย ต่อให้คุณไม่มีประสบการณ์มาก่อน คุณก็สามารถสร้างวิดีโอโดยการใส่ Transition และ Animation ได้นั่นเองสำหรับคุณค่ะที่ต้องการพัฒนาทักษะการนำเสนอต่อหน้าสาธารณะ ตอนนี้ค่ะ Speak Spark เรามีคอร์สเรียน Master Your Presentation นำเสนอให้โดนใจได้ใจทุกเวที ซึ่งคอร์สเรียนนี้ค่ะจะทำให้คุณสามารถออกไปใหม่และออกไปนำเสนอต่อหน้าผู้คนในที่สาธารณะได้อย่างมั่นใจ ไม่พอแค่นี้ค่ะ นอกจากทักษะการพูดนำเสนอแล้ว สิ่งหนึ่งที่ ควรมีควบคู่กันนะคะนั่นคือทักษะการสร้าง Presentation Speak Spark ค่ะ เรามีอีก 2 คอร์สเรียนนะคะที่จะช่วยคุณค่ะ ให้คุณสามารถสร้าง Presentation หรือสร้างสไลด์นำเสนอได้นะคะแม้ว่าคุณจะมีระยะเวลาในการเตรียมการจำกัด แม้ว่าคุณค่ะจะไม่มีไอเดียใด ๆ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณนำเสนอเลย เพียงคุณรู้หัวข้อ คุณก็สามารถสร้างสไลด์นำเสนอได้แล้ว ด้วยพลังความคิดนะคะของ AI ได้แก่เจ้า ChatGPT และ Canva ซึ่งจะมาเป็นผู้ช่วยของคุณนะคะทั้งการคิดเนื้อหาสไลด์และการจัดระเบียบรูปแบบสไลด์ให้กับคุณด้วยสามคอร์สเรียนนี้รวมกันค่ะเป็น super big promotion จากราคาเต็มนะคะ 4,898 บาท พิเศษค่ะสำหรับคุณที่เข้ามาเรียนรู้ในวิดีโอนี้นะคะตั้งแต่ต้นจนจบ Speak Spark ค่ะลดให้คุณเลยถึง 30%ด้วยกัน เหลือเพียงราคาอยู่ที่ 3,420 เท่านั้น ไม่พอแค่นี้สำหรับคุณค่ะที่ได้โปรโมชั่นดังกล่าวไปนะคะภายใน 31 พฤษภาคม คุณค่ะจะได้รับคู่มือ e-book นะคะ 10 How to การใช้ Excel ที่ช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นไปศึกษาเลย Speak Spark ค่ะ เราขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ฝึกฝนการนำเสนอต่อหน้าสาธารณะทุกท่านค่ะ